สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามช่องวันดีๆ วันนี้แอดก็มีเคล็ดลับเกี่ยวกับการไหว้ขอพรองค์ปู่พิฆเนศนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นองค์ปู่ที่แอดบูชานะคะ เป็นปางดูดซับนะคะแอดอยากแนะนำเพื่อนๆให้บูชาเป็นปางดูดซับปางเรียกทรัพย์แล้วก็ปางประทานพรนะคะ เพื่อความสำเร็จนะคะ กับหน้าที่การงานของเรานะคะ อันนี้แอดก็จะมาขอพรนะคะ เกี่ยวกับช่องของแอดนะคะให้ประสบความสำเร็จนะคะแอดก็ได้นำผลไม้นมมาถวายน้ำเปล่ามาถวายองค์พ่อนะคะ แล้วก็จุดกำยาน สิ่งที่เราต้องถวายท่านนะคะ เวลาที่เรามาขอนะคะ ไม่ต้องบนบานนะคะ ให้ขอก็จะเป็นผลไม้กี่อย่างก็ได้นะคะ เป็นนมจืดนะคะ แล้วก็เป็นขนมต้มนะคะ แทนขนมลาดูนะคะ แล้วก็จุดกำยาน จุดธูปเทียนบอกกล่าวท่านนะคะ แล้วก็ให้เราตั้งจิตให้นิ่งนะคะ แล้วก็ให้ตั้งนะโมสามจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมกังคณปัตตเยนะมหาโอมกังคณปัตตเยนะมหาโอมกังคณปัตตเยนะมหาสามจบนะคะ แล้วให้เราเรากล่าวบอกชื่อนามสกุลนะคะ วันเดือนปีเกิด แล้วก็บ้านที่เราอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็ให้เราขอพรนะคะ ขอพรขอความสำเร็จนะคะ ว่าเราต้องการอะไร ขอองค์พ่อให้ช่วยนะคะ ขอในสิ่งที่เป็นไปได้นะคะ ไม่ได้เกินความสามารถแล้วเกินกำลังจนมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ให้เราสั่นกระดิ่งนะคะ สามครั้งวนนะคะ ตามเข็มนาฬิกานะคะ แล้วก็ให้เราพูดว่า โอมสันติ สันติ สันตินะคะ ก็เป็นการจบพิธีนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ธูปอ่าหมดนะคะ เราค่อยมาลาของถวายนะคะสำหรับคนที่เกิดปีชวดนะคะ ถ้าต้องการความสำเร็จก็ให้บูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ ท่านจะประทานความสำเร็จให้เรา เพราะเราเป็นเหมือนเป็นลูกท่านเป็นบริวารของท่านนะคะ โดยเฉพาะ แล้วก็ขอโชคลาภได้นะคะ ท่านก็จะให้ตามความเหมาะสมนะคะ ทุกคน อ่า พอดีว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ แอดบูชาท่านมาน่าจะสิบยี่สิบปี สิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะ เวลาที่แอดตกต่ำมีปัญหาอะไรนะคะ ท่านก็จะช่วยนะคะ แล้วก็แอดก็ได้ตั้งจิตตั้งสัจจะอธิษฐานนะคะว่าขอให้องค์พ่อช่วยให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ จากเหตุการณ์ที่แอดมีปัญหาในช่วงชีวิตที่ตกต่ำที่สุดนะคะ ก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น แอดก็ตั้งสัจจะไว้ว่าจะไม่ทานเนื้อวัวเนื้อควายตลอดนะคะ แล้วก็วันพระก็จะแล้วแต่วันที่นึกได้นะคะ ก็จะกินเป็นมังสวิรัตินะคะ จะพยายามทานเนื้อให้น้อยที่สุดนะคะ ก็ถ้าช่วงไหนเผลอแบบไปกินอะไรกับเพื่อน แล้วก็เผลอหยิบเข้าปากอย่างนี้นะคะ โดยที่เราไม่รู้นะคะ อาจจะเนื้อที่ปนๆกันมานะคะ ก็จะรู้สึกเจ็บตัว ปวดตัว ปวดหัว หนักตามตัวนะคะ พอเรารู้แบบนี้นะคะ เราก็ไปจุดธูปขอขมาท่านนะคะ ก็ความรู้สึกก็จะขนลุกนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็หาย หายตั้งแต่เราจุดธูปเลยนะคะ ความรู้สึกเราก็จะกลับมาเป็นปกติ ก็ท่านก็ให้ ท่านก็ เอ่อ ให้อโหสิกรรมเราเหมือนกันนะคะ ในสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ